เอาชีวิตรอด ในป่าเพราะว่า เห็นไหมนี่นี่แหละเมนูของเรา มีแล้วสองตัวสามตัวสี่ตัวโอเค ปลาดิ้นแรงมากปลาดิ้นแรงมากเลย ฝ่ามือข้าพเจ้ากดมันลงไปสะกดจิตมันแล้ว ข้าพเจ้ากล่อมมันหลับแล้วนะฮะ เอาโอเค อ้าว โอเคนะฮะ ข้าพเจ้าเองก็จะหั่นเป็นสามชิ้นนะฮะ ไม่ได้ผ่าหัวก็ไม่ได้ผ่านะฮะเพราะว่าจะเอาแบบนี้เลย นะฮะอ้าวโอเคทีนี้มาเตรียมเครื่องของเราดีกว่า เมนูเนี่ยอุบไว้ก่อน ทำกินได้ก็พอเป็นเมนูแบบ พิสดารมากเลยมันจะแซ่บทะลุจักรวาล โอเคนี่คือครกนะฮะ ครกเจ้าก็บอกเดี๋ยวยานเจ้าบ่หูเนาะว่ามันครก พริกไทย ห้าบาท พริกไทยนิดนึง ตะไคร้ ซอยใบมะกรูดซอย แล้วก็ กระเทียม กระเทียมลงไป แล้วก็ หอมหัวแดงหอมหัวแดงใส่ทีหลังนะฮะเดี๋ยวเราโขลกพวกนี้ก่อนโอเค โขลก หยาบหยาบ โขลกแบบหยาบหยาบประมาณนี้นะฮะ จากนั้นก็ นี่เลย ลงไป คลุกเคล้า กับปลาของเรา อ่าโอเค เราจะปรุงรสด้วย เกลือนะฮะ ใส่เกลือลงไป โอเค แค่นี้พอมันเค็มเกินไปมันกินไม่ได้ นะฮะถ้ากลัวไม่แซ่บก็ตามสูตรผงนัว ใส่ลงไป เยอะๆใส่ผงนัวเยอะๆหัวเลยอ้าวตอนนี้ก็คลุกเคล้าให้เข้ากันต่อไป คลุกเคล้าให้เข้ากัน คลุกฉันให้เข้าเธอหัวเด็ เต็มที่ ก็อย่านอนละเมอ เพราะฉันก็คิดถึงเธอเหมือนกันว่ะ พนักกวีนะมึงแกงไงเอ้ยแล้วก็ดี คลุกเคล้าให้เข้ากัน ไว้ อ่าโอเค ประมาณนี้นะฮะประมาณนี้อ๋อ เดี๋ยวก็รู้เรื่องว่าแซ่บไม่แซ่บเอา โอเคนะฮะ เนื่องจากว่าเขาเรียกอะไร อ่า อ่าแก๊สเราหมด <laughs> เราต้องใช้อุปกรณ์เสริมนะฮะ นี่คือหม้อแรงดันของเรา แล้วก็ใบตองรองข้างล่างนะฮะแบบนี้ แล้วก็เอาฉีกปลาเราเนี่ยวางลงไปเลย แบบนี้ วางลงไป โชว์โอ้ขนาดหม้อหกขนาดหม้อเนี่ยหกลิตรนะ หกลิตรยังแบบ เต็มหม้อขนาดนี้เลย ไป ไป โคเลโคเลก่อน โคเลโคเลเคียงปรุงก่อน ไป ใจเย็นๆ ทำกับข้าวต้อง ใจเย็นๆใจร้อนไม่ได้ ทำแบบใจร้อนไม่ได้ทำแบบ ลวกๆเหมือนก๋วยเตี๋ยวก็ไม่ได้ <laughs> โอเค โต๊ะโต๊ะ จากนั้น แป๊บนึง โอเคนะฮะเดี๋ยวเราจะตามด้วยลูกโดดสักนิดนึงนะฮะ เพิ่มความจี๊ดจ๊าดสวิสวาดลงไป แบบนี้ถามว่าอ้าว ไม่ใส่ใบแมงลักเหรอไม่ใส่ใบกะเพราเหรอไม่ใส่นะฮะเราจะใช้ สมุนไพรอันนี้ไม่ใช่หน่อขานะฮะ เป็นสมุนไพร ใส่ลงไป มันเป็นว่าน ชนิดหนึ่งนะฮะ ว่านสาวหลง เป็นว่านชนิดหนึ่งกินแล้วเนี่ยคึกแน่นอนงานนี้ <laughs> โอเค ปึงปังเลยเป็นสูตรลับของเราเองนะฮะ คิดเองทำเองกินเองแล้วก็ขี้แตกเอง ตดแตกเองต่างหาก <laughs> อ้าวโอเคเรียบร้อย โอเคนะฮะเราก็ไม่ได้เข้าครัว ต้นมะยมเรา หลายเดือนแล้วนะฮะ เรียกว่า ช่วงนั้นมันหน้าหนาวพอดี เข้าหน้าร้อนแล้ว โอเค ฟ้าบ ใช้หม้อแรงดันเหมือนเดิมนะฮะ ใช้มันบ่อยหม้อแรงดันเนี่ย อ่า โอเค ปิดวาล์ว ชึบ ยี่สิบห้านาทีน่าจะสุก ก็สุกนั่นแหละ สุกตั้งแต่สิบนาที อ่า โอเค สตาร์ทเลย เรียบร้อย ว้า โอเค เปิดไฟ ปาก อ่า เวลามันขึ้นตัว บี อย่างนี้นะฮะ แสดงว่า เสร็จขั้นตอนแล้วนะฮะ ที่เหลือก็ก็เอาเนี่ย <laughs> เหลือก็แค่ ไปนั่งกิน ใส่จาน แล้วก็ไปนั่งสแต็กแดกฮายังก็ว่ากันไป เอาโอเค เนี่ย อีกละ โอ้โห หยาบแท้บักนี่ไหม <laughs> ได้เวลา ได้เวลากินข้าวแล้ว หยาบใหญ่ บักหยาบใหญ่ โอเค เปิดฝา ว้า นี่แหละ เรา ใส่ไปท่าไหนเนี่ย มันก็อยู่ท่านั้นเหมือนเดิมนะฮะ โอ้ แบบนี้แหละ อ้าว โอเค แซ่บมาก โอเค ตักใส่จานของเรานะฮะ เห็นไหมนี่ มันก็จะเป็นประมาณนี้แหละ เป็นตาแซ่บไหม เราก็ใส่ผงชูรสเยอะอยู่นะ มันจะไม่แซ่บได้ยังไง ใส่ผงชูรสเยอะอยู่ <laughs> ปลา ทรานส์ฟอร์เมอร์ เราเรียกชื่อเมนูว่า ปลาทรานส์ฟอร์เมอร์ โอเค แจ่ว แจ่วพริกผง อ้าว กินแค่นี้แหละ โอเค จวด อ้าว โอเค นะฮะ เดี๋ยวเรา อ่า เทสเนื้อปลาก่อนนะฮะ ตักแจ่ว มาแล้วก็ราดลงตรงชิ้นที่เราต้องการจะชิมเนื้อของมันนะฮะ ลงไป นั่นแหละ แล้วก็สวนบับสวนบับขึ้นมาอย่างนี้ นั่นแหละ นี่แหละ อ่าโอเค เป่าไหมไม่ต้องเป่าหรอก จัดการโลด ใช้ได้ โอเค เราจะกินแบบ สไตล์ของเรานะฮะข้าวเหนียวปั้นกันให้ติดแล้วก็ เราจะจ้วงตรงไหนดี <laughs> จ้วงตรงนี้ไหมจ้วงขึ้นมา โอ้ร้อน โอ้ แบบนี้ แล้วก็ จิ้มแจ่วลงไปอย่างนี้เอา นั่นแหละจวด แทแดนแทแดนแทนแทนนะฮะ กินข้าวแล้วกินข้าวแล้วจ้ากินข้าวแล้ววะ โอเคโอเคเสียงโอ้ยขัดวะ เสียงจกข้าวเหนียวก็ว่าเป็นเสียงสีหน้าเหรอปกติ นะฮะอันนี้คือ เขาเรียกอะไร ตั้งชื่อมันว่ายังไงดี หมกหม้อปลานิลนะฮะเราก็ตามขั้นต้นนะฮะสับเป็นชิ้นแล้วก็ เป็นนึ่งใน อุปกรณ์ที่เราใช้นะฮะเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เราใช้นะฮะเราจะทำนี้แล้วก็ติดต่อกันอย่างนี้นะฮะ ถามว่าสุกไหมสุก <laughs> สุกแล้ว อ่าโอเค สุกไม่สุกได้ไงใช่ไหมเนี่ย เนื้อนิ่มมาก ยังไม่จิ้มนะเอาเลยครับ ด้วยเนื่องหม้อ ประเภทนั้นนะฮะ มันเป็นสุญญากาศนะฮะ เครื่องแกง หรือ สมุนไพรเนี่ยมันจะไม่ได้ไปไหนอัดเข้าไปอย่างนี้เลย ถ้าเราทำปลาแบบ ปลานี่พอนะฮะเอา อะไรให้มันเรียบร้อยนะฮะ แล้วก็มาทำเนี่ยมันจะช่วยเราในลดของระดับของกลิ่น กลิ่นของ อาหารประเภทนั้นลงได้นะฮะ โอเค จะข้ามเลยเพราะว่า กินแบบธรรมดาใส่เกลือ ลอง ความหอม ถ้า รสมันไม่จัดจ้านใช่ไหมครับเราก็มี ลูกโดด ลูกโดด อันนี้ลูกโดด ไม่ใช่อันนี้ลูกโดดอันนี้ พ่อโดด อันนี้ แม่โดด <coughs> ส่วนตายายโดดก็ค่อยไล่กันไปครับ อันนี้คือลูกโดด ลูกโดดแล้วก็จ้วงขึ้นมา อย่างนี้แหละ ไม่เผ็ดเลย เอาเดี๋ยวให้มีรสชาติเผ็ดก่อน ลูกโดด เผ็ดจี๊ดอืมเอาตรงนี้เลยนะครับ นี้ ผักที่เราใส่ขึ้นมาที่เราใส่นะฮะ มันก็ต้องเริ่มแจมเริ่มแซมขึ้นมาแล้ว นี่ นะ โอเคเราก็ต้องจ้วงก่อน จ้วงแล้วก็มาลงพริกป่นเรา สิ มันจะได้ลักษณะอย่างนี้นะฮะ กลิ่นของสมุนไพรเนี่ย นะฮะมันลดด้อยถอยลงไปเลยนะฮะจริงเราต้องนึ่งลวก มันจะเป็นอ่ะผักแบบแสลงแสลง เอกลักษณ์เฉพาะตัวหนึ่งเราไป มาอย่างนี้เลยนะฮะคือน้ำมันหมดไปแต่ว่าก็กินได้นะฮะ โอเค จ้วงลงไป เหมือนเดิมจิ้มแจ่ว ปลาเนี่ย มันเป็นปลาธรรมชาติอยู่แล้วนะฮะมันไม่มันหรอกนะฮะพูดถึงเนี่ย ความมันของมันเนี่ย มันไม่มันเป็นปลาเลี้ยงหรอกนะฮะแต่ว่ามันเป็นปลาธรรมชาติ จึงซื้อมาเพราะว่ามันปลาธรรมชาติ เนี่ยมันมันน้อยมากดูตรงพุงมันเนี่ย มันเนี่ย แค่นี้เองนะฮะเดี๋ยว จิ้มแจ่วจิ้มแจ่ว จิ้มจุ่มจิ้มแจ่ว อร่อยมาก มีของมันก็เลยน้ำมันจะจี๊ดขึ้นสมองเหมือนกับเรากินปลาเลี้ยงนะครับ อันนี้คือส่วนของมัน แล้วก็ ส่วน อันเนี้ย นะครับที่เรากินเนี่ย มันก็เป็น สมุนไพรอย่างหนึ่งนะครับข้าวเหนียว ล้วงเลย ข้าวเหนียว ลงหัวพอดีนะฮะ ช้อนส่วนเนี่ยเป็นวันนึง เอาไป นี่เลย โอ้โห อ้าวโอเคนะฮะ เขาเรียกอะไรปลานิล อ่าหมกหมกหมอปลานิลพี่น้องใช่ หมกหมอปลานิลโอเคเกือบคิดออกแล้ว ไม่ใช่อ้าวโอเคสูตรคือปลาเนี่ย ใส่หยอกกันเดียวพอ แซ่บ ทะลุจักรวาลแซ่บ ทะลุแหแทบทะลุ ด่างเส้นสี่ด่างเส้นสองด่างเส้นสาม เอาโอเค ทะลุไปทั่วละมั่วไปเรื่อย คิดถึง จึงมาหา แค่นี้แหละ